ยังอยู่ที่หาดแสงจันทร์เหมือนเดิมครับผมหาดแสงจันทร์ระยองนะครับนะนี่เลยน้ำลงครับผม ตอนนี้น้ำลงไม่รู้ว่ามีขึ้นหรือเปล่าช่วงนี้ น้ำจะขึ้นเย็นนี่นะครับเพราะว่าตอนเช้าลงเยอะมากๆเลย ไปแล้ว นี่ โอ้นี่ปลาแกอยู่บนรถนี่ครับคุณผู้ชมโอ้โห ปลากระบอกตัวที่อย่างใหญ่เลยครับผมนี่ ปลา โอ้แสดงว่าแกหามาเรื่อยๆแล้วครับนี่ ดูดิ ดูปลากระบอกแกโอ้โหตัวยังใหญ่เลยครับนี่ ปลา นี่ โอ้โหใสงามๆครับผมนี่ ปลาอันนี้ปลาอะไรนี่ โอ้ ได้เยอะมากคุณผู้ชมเต็มถังนี่เลยครับ กระป๋องสีนี่ นี่ กระป๋องสีถังไปนี่เต็มเลยดูดิ